เขาเจ้า ยืนแน่พ่ออยู่ กลับบ้านเลย มาเลย มีคนส่งของมาให้ เร็วๆ มีคนส่งของมาให้เร็วๆ มาพ่อเร็ว เอาเบิดเอาเบิดจำเบิดจำเบิด มาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็วมาหาพ่อเร็ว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 เอาวิ่งผ่านไปเลยวิ่งผ่านไปเลยอืม เฮ้ยอลีมาแล้วขอเจ้า คู่อลีมาแล้วมีคู่อลีมา อย่าต่อยได้มั้ยอย่าต่อย นี่ใจเย็นๆไว้ลูกพ่อขอ ไปเรากลับบ้านกัน มีคนส่งของมาให้ โอ้ว่าง่ายแต่ว่า มีคนส่งของมาให้มีคนส่งของมาให้
นี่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 
อ่ะ
เอาเปิดรถเปิดรถ
มีคนโอ้ย
ขึ้นรถนู่นไปขึ้นรถ
ถือถือถือ
ไปขึ้นรถ
จ้าจ้ามีคนส่งของมาให้
จ้ามีคนส่งของมาให้
บอบอถอยมานี่มีคนส่งของมาให้มันเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีคนส่งของมาให้ มีคนส่งของมาให้ นี่ จากคุณตายแม่นี่จากคุณตาย
ก่อนจะไป
มึงจะเพิ่งวะ มีสื่อมึงเนี่ย
อย่ายุ่งมีของอย่ายุ่ง
นี่ นี่แม่
มันบ่ไปแล้วมันแลนเมียแล้ว
ของมาเขาเจ้าเออ
นั่น
มีคนส่งของมาให้
ไปแล้วไปแล้ว
มึงนี่จิ๊กเล็กจอกหลอกนะ งับไปแม่แม่แม่ปิดประตูแม่ปิดประตู ปิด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  มีคนส่งของมาให้จากคุณต่ายนะครับ เราจะมาแกะดู ว่าของทางบ้านมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอ้
โอ้ยเมื่อย
โหโอ้โหมีไฟมาไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ Happy Family ดู
งูยไอ
บักเจ้าอยู่ไหนวะ
ไอเต้าเสื้อเหลืองคนนี้หล่อมากเลย
บักเจ้า
ป้าดโถเอฟซีข่อยคือเก่ง
อันนี้เต้า
โอ้ยอ่ะ
แบบเบิ่งดู
อันที่สอง
เดี๋ยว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 กวยเบิ้งนี่ก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
ปาด
นี่เรามาลุ้นกันว่ามีของหนูไหม เรามาลุ้นมานี่มานั่งลงมานั่งลงเอื้อนโคตรง่ายเลยมึงหนีหูหนวก
ซีคือคักแต่ว่า
เจ้ามานี่
อันนี้ของยายยง
ลงมาเด้อระวังที่ลอกแกะ
นั่งลงนั่งลง
มาแบบแบก
เจ้านั่งน้ำมันน่ะ โอ้แม่
ลินนะฮะ
ตัวนี้
ลินลินลิน
ตัวนี้อ่านอุ้ยซื้ออ่านบ่ออกนะเวลาเรียนบ่ต่างกัน
โอ้
จริงโอ้แม่แพงไงนี่แม่
นั่งลง
แม่ แม่พี่แพงไงนี่
ดีป่ะ
แมน
มีใจให้แต่ของแพง
แมนประมาณแสนสองนี่แหละเนี่ย
ลินลินลิน
ต่อไปต่อไป
แสนสองมันว่างกับพื้น
นั่งมึงมานี่เออนั่งลงเนี่ยรอ ว่าจะเห็นหนังว้ายของข่อยเลย
น้องพลอย เราเนี่ยนะ
แจกกันไป รู้ใจรู้ใจ
เอ้ ยเขาคอยเขาคอย
เอ๊ขอบคุณคุณตายครับมาเรียกผู้เดียวแล้ว
โลโก้บ่ได้
ผู้เดียวจังได
ต่อไปเป็นของใคร เก่งแอนบาร์
โอ้ยมันจะเป็นดื้อปะเขาเจ้านี่
เฮ้ยมีช็อกโกแลตมีช็อกโกแลต
หมากินบ่ได้
เอ้
อย่าวางทับแสนสี่แสนสี่อุ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ย สี่ข้าว สี่ข้าวของสี่ข้าวของสี่ข้าวของสี่ข้าว
มันหล่อมันเนี่ย
แบ่ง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 สีเขาเอาไปแกะที่หลังของสีเขาแกะที่หลัง
บอก
แกะอย่างอื่นในกองก่อนให้เพิ่นรุ่นไปพร้อมกันนี่แหมสีเขาของหยัง
เดี๋ยวนะ กูดูว่าแค่คลิปหนากูบรรลุหาแล้ว
<laughs>
อันนี้
อันนี้ของชอบได้ดิ
เนี่ย
อะไรอ่ะ
เวด้าแมวมันนางน่ะแม่โอ้ผู้ปิ่นผู้ปิ่นผู้ปิ่นนี่ต้องลูบด่างมันลง นี่นี่เห็นไหม
ยายให้ลูกยายคันให้
วูแล้วก็จะมี
หุบหำหน่อยลูก
วิตามิน
วิตามิน
แล้วก็จะมีอาหารเสริม
น้ำมันตับแปะ
แล้วก็มีนี่ แล้วก็มี จักเกี้ยงอันนี้
สาลายปะ
น่าจะแมนชาเขียวชาเขียว
เดี๋ยวขอเบิ้งขอเบิ้งเขาเขา
มาผมไผ่นี่มา
ดอยอ่างขางผมเด้อพี่น้องเด้อ
ปาตุกติ๊กกับมี่เนาะ
จริงปะเนี่ย
ตุกติ๊กตุกติ๊ก
แม่ละอ่านบอก
แล้วมันเด็ดเด็ดเต้นยุ่งหลังกัน
เธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไร เธอคือหมาในดวงใจ
ก็หมานเหรอวะ
เหล่าขาวเนาะสีหัวให้
พี่แกของเขาเฉยเนาะ
เอามันต้องแก
อุ๊ยอะไรอ่ะอยากรู้ของแอดมินน่ะแอดมินได้อะไรอ่ะ
แทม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 
อูวาฟิล่าโอ้ย
กระเป๋า โอ้
เดี๋ยวลองไป test นี้ลองไป test
ว้าว
สวยมาก
ไม่อยาก เป็นไงนี่
อันสำคัญเลย สีข้าว
พี่เขาเอามันไปใช้น่ะ
สวยแต่ว่า
เจ้าเจ้าเจ้า มันต้องเอาพวกนั้นมานำเด้ กระทั่งกระทั่งกระทั่งพวกนั้นมาอยู่
เปิดสีขาวก่อนอยากรู้ว่าเพิ่นส่งอย่างไม่สีขาว
สีข้าวมาดูกันนะครับว่าเป็นอะไร
คิดว่ามันจะต้อง limited edition มากๆครับสีข้าว
เชื่อไหมว่าของหมาจะดีกว่าของคนครับ
เสือจังสันแห้ง
พระเจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไปเจ้าเจ้า
เจ้า โอ้
เจ้าของมึงนี่
ไอ้มาออกได้
โอ้ยโอ้ยมาออกหมดเลยโอ้ยโอ้ยบักโอ้ยไปไปหมดเลยเอาอย่างไปอย่าง
ผู้ใดเป็นหมาหนู
เอา เอาหมาออกหมดเลย มันกัดไก่ข้าเจ้าแบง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  แบง แม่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 ไก่ไก่